บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องๆอีกคือเก่านะครับผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางรัฐบาลไทยประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้านะครับเนาะสูตรเด็ดพ่อใหญ่โก๋มนะครับผมเนาะอ่ะ ก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ครับประจำแล้วก็ขอสวัสดีนะครับเนาะพี่ๆน้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับเนาะอ่ะแล้วก็ขอสวัสดีพี่ๆสมาชิกครอบครัวบ่าวทีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมเนาะอ่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยรัฐบาลไทยพ่อใหญ่โก๋มนะครับเนาะ อ่ะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยพ่อใหญ่โก๋มงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนหกห้านะครับเนาะพ่อใหญ่โก๋มเพิ่นเข้า สองมานะครับชุดเด่นสองมานะครับเนาะ ใครไปจับไปวิ่งไปรูดก็จะโชคดีไปนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานะครับเนาะสำหรับชุดเจาะสองตัวสามตัวยังไม่เข้านะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็มาลุ้นกันต่อตามกันต่อนะครับเนาะ มาลุ้นมาตามกันว่าพ่อใหญ่โก๋มเพิ่นสินำความเฮงความปัง มาตอนมาฝากพี่ๆน้องๆได้อีกบ่นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ตัวเลขก็ยังเหมือนเดิมนะครับเนาะ ชุดเจาะสองตัวก็ให้มาหกชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็ ชุดสามตัวก็ให้มาสามชุดนะครับเนาะ พยายามให้ตัวเลขให้มันน้อยลงนะครับพยายามคัดแต่ตัวเน้นๆมาให้พี่ๆน้องๆได้พิจารณาแนวทางกันนะครับเนาะ เข้าก็เข้าหลุดก็คือหลุดนะครับเนาะสำหรับชุดวัดใจนะครับทุกๆชุดนะครับสำหรับแนวทางพ่อใหญ่โก๋มช่วงนี้นะครับผมเนาะก็ยังคงเหลือแนวทางฮานอยนะครับที่ยังชุดเจาะสองตัวให้แปดชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะคือยังไม่ได้ปรับนะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอยก็ตามนั้นไปก่อนนะครับเนาะ สำหรับนะครับเนาะแนวทางอื่นก็เหลือชุดเจาะนะสองตัวหกชุดแล้วก็ชุดเจาะสามตัวอีกสามชุดนะครับเนาะแล้วก็ วิ่งรูดนะครับสองตัวอีกสองชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะตามนั้นนะครับผมความหมายเบาทีก็คือนะครับเนาะ ให้ตัวเลขให้น้อยที่สุดนะครับเนาะ ถ้าเข้าก็คือเข้าถ้าหลุดก็คือหลุดนะครับเนาะคือไม่ต้องใช้ทุนเยอะนะครับในการจับเลขนะครับเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับเนาะคือการจับเลขมันก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนว่าจะจับ เข้าหรือไม่เข้านะครับเนาะจะโชคดีหรือไม่โชคดีทุกๆแนวทางนะครับเนาะ สำหรับผู้โชคดีนะครับจับตัวไหนก็ถูกแทงตัวไหนก็โดนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับบ่าวทีคิดว่านะครับผมพ่อใหญ่โก๋มเพิ่นกระทำเต็มที่นะครับทุกๆแนวทางนะครับ ทุกๆแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะพี่ๆน้องก็ต้องพิจารณาแนวทางกันให้ดีอีกครั้งหนึ่งก่อนตัดสินใจนะครับเนาะถ้าเกิดพี่น้องชอบแนวทางพ่อใหญ่โก๋มก็ตามนะครับเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมเนาะ ขอบคุณพี่ๆน้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็มาลุ้นกันต่อตามกันต่อนะครับเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยพ่อใหญ่โก๋มนะครับเนาะเพิ่นสินำความเฮงความปังมาตอนมาฝากพี่ๆน้องๆได้บ่สำหรับอ่ารัฐบาลไทยพ่อใหญ่โก๋มประจำวันที่ หนึ่งกรกฎาคมหกห้านะครับเนาะอ่ะมาเริ่มต้นกันที่อ่า สองตัวเด่นนะครับเนาะสำหรับอ่าใครที่จะนำตัวเลขไปวิ่งไปรูดนะครับเนาะเพื่อนให้มาศูนย์ หกนะครับสำหรับอ่าชุดสองตัวเด่นนะครับเนาะอ่าสำหรับใครที่ชื่นชอบอ่าสายวิ่งสายรูดนะครับเนาะก็นำไปวิ่งไปรูดกันลองดูนะครับศูนย์ หกนะครับเนาะอ่าแล้วก็มาตามกันด้วยนะครับชุดสองตัวเด่นนะครับเพื่อนให้มาทั้งหมดก็หกชุดนะครับมีหก สาม หก สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ แล้วก็หนึ่ง สี่นะครับเนาะเพิ่นชี้เพิ่นเน้นให้มาหก สี่กับศูนย์ สามนะครับเนาะอ่าสำหรับชุดเจาะสองตัวเด่นนะครับเนาะอ่าพี่ๆน้องชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะหรือจะประกับกันจะได้กันแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนอีกคือเก่านะครับสำหรับชุดสองตัวเด่นนะครับเนาะอ่ะแล้วก็มาตามกันด้วยนะครับ ชุดสามตัวเด่นชุดสุดท้ายในเพิ่นให้มาทั้งหมดก็ สามชุดนะครับมี หนึ่งศูนย์สาม สองศูนย์สามแล้วก็หนึ่งหกสี่นะครับเนาะอ่าสำหรับชุดสามตัวเด่นเป็นกับบริชีเน้นให้มานะครับเนาะอ่าคันพี่ๆน้องๆชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะอ่ะทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยพ่อใหญ่โก๋มประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้านะครับเนาะอ่ะจะได้จะไหนก็ขอให้มาสองตัวสามตัวตรงๆกันไปเลยนะครับเนาะจะได้เฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผมเนาะ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมบางทีก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่ๆน้องๆด้วยดีเสมอมานะครับเนาะอ่าแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ดีๆนะครับที่มีส่วนร่วมกับบางทีมาโดยตลอดนะครับเนาะอ่ามีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์กันเข้ามานะครับเนาะบางทีก็คอยตอบคอยอ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับผมอ่ะขอบคุณพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะ อ่ะ ว่าจะได้บ่เหมาะบ่ควรหรือว่าผิดพลาดประการใดนะครับบางทีก็ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆไปด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะอ่ะ เต็มที่ทุกๆแนวทางนะครับทั้งแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็แนวทางฮานอยแล้วก็ แนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะรวมทั้งแนวทางหุ้นต่างๆนะครับเนาะก็ทำพยายามทำให้เต็มที่ทุกๆแนวทางนะครับเนาะขอบคุณพี่ๆน้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะคลิปนี้บางทีขอลาไปก่อนนะครับเนาะไปเจอกันกับบ่าวทีคลิปต่อไปนะครับผมเนาะเฮงๆรวยๆปังๆนะครับเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์